สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังใดน้อสายขยัน สายขยันไปฮานอยหมานบ่พ่อแม่พี่น้องหมานบ่ สวัสดีสู่คู่สู่คน เอฟ ซี มาดามทางช่องของมาดามคำนวณ Channel มาดามคำนวณสองมื้อนี้เป็นวันที่สี่เนาะค่ะเนาะ เมื่อวานฮานอยของเลขมีที่มา แตกสุดๆแตกแบบตรงๆสามตัวตรงๆรอบ วี ไอ พี เป็นจังใดมีไผใดผู้ใดตามเพิ่นบ่ คันมีผู้ใดใดใดตามเพิ่นดีใจนำเด้อดีใจนำ วันนี้ เข้าสามตัวตรงๆหายาก อยากพ้อเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ มีไผอยากพ้อคือมาดามบ่เนาะอยากพ้อจัก จักจักสิบบาทเศร้าบาทก็ถือว่าปัดติโทเนาะโอ้ยมาคืออยากพ้อแท้เนาะ เอา มื้อนี้อาจจะพ้ออาจจะเป็นของเฮาก็ได้เมื่อวานนี้ผ่านไปมีไผใดไผตามเพิ่นบ่เนาะคันมีผู้ใดใดใดตามคอมเมนต์มาเด้อเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเลขมีเขามีหลุดอ้าวมื้อนี้ถ้าใครสิตามของเลขมีที่มาเตรียมตัวแคปหน้าจอ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด สี่นอยถึงห้านอยหกกับแปดสองตัวสี่หาง หกสองหกสาม แปดสองแปดสามเบิ้ลก็จะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสามหางก็จะมีหกแปดสองหกแปดสามหกหกแปดสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่หกสอง แปดสามสามตัวเน้นหางเดียวหกแปดสามเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาวันนี้เนาะ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงหายากอยู่พ่อแม่พี่น้องไอ้สามตัวตรงนี่ หายากอยู่พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ขอให้แตกขอให้เข้าขอให้ปังเด้อของไผสิไปเนาะบ้าคืออยากรู้แท้เนาะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาเลขลับนางฟ้าก็ได้ไป สามรอบจุๆไปรอบเฉพาะจิตห้าหนึ่งหนึ่งห้าต่อด้วยรอบกาชาดหนึ่งหกหกหนึ่งต่อด้วยรอบสามัคคีเก้าห้า ตรงๆแบบบ่ต้องกลับผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขลับนางฟ้า ตามต่อวันนี้ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยแปดกับศูนย์สองตัว สี่หาง แปดหกแปดเจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ดเบิ้ลจะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง สามตัวก็จะมีแปดหกศูนย์แปดเจ็ดศูนย์แปดแปดศูนย์สองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่แปดเจ็ด ศูนย์หกสามตัวเน้นหางเดียวแปด หกศูนย์เด้อค่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้ากราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าเด้อ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ่ะต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มได้ไปรอบกาชาดหนึ่งรอบเนาะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยสองกับสี่สองตัวสี่หาง สองเก้าสองศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์เบิ้ลจะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสามหาง สามตัวก็จะมีสองสี่เก้าสองสี่ศูนย์สองสองสี่สองตัวเน้นสามหาง เน้นไปที่สองเก้า สองศูนย์สี่ศูนย์สามตัวเน้นหางเดียวเน้นไปที่สองสี่ศูนย์เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เซียนหนุ่มวันนี้เนาะแล้วไปต่อเป็นของ ซองสุวรรณ ของซองสุวรรณได้ไปรอบสามัคคีเก้าห้าตรงๆแบบไม่ต้องกลับ คันผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด สี่นอยถึงห้านอย ห้ากับเจ็ดสองตัว ห้าหางเออสองตัวสี่หาง ห้าเก้าห้าศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ด สามตัวสามหางห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าเจ็ดสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ห้าเก้าเจ็ดเก้าสามตัวเน้นหางเดียวห้าเจ็ดเก้าแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณวันนี้เนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของชอเชษชัยของชอเชษชัยก็ผ่านไปหนึ่ง ไปรอบสามัคคีเข้าตัวเน้นตัวจอบแปดสาม มื้อนี้ถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับชอเชษชัยชอเชษชัยให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอย สี่กับหกสองตัว สี่หาง สี่เจ็ดสี่แปด หกเจ็ดหกแปด เบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่ หกหก สอง สามตัวสามหาง สี่หกเจ็ด สี่หกแปด สี่สี่หกเด้อค่ะ สองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่หกเจ็ด หกแปด สามตัวเน้นหางเดียวสี่หก แปดอ้าวแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยรูดที่หกเน้นที่หกเนาะของเพื่อนรูดสามเน้นสามได้สามอีหลีพ่อแม่พี่น้อง อ่ะมื้อนี้เน้นหางเดียวหก ผู้ใดจะตามชอเชษชัย จับตามอง แมวน้อยนำโชคต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับบ่ผ่านเนาะ มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ แมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยสองกับสี่สองตัวหกหาง สองห้าสองเจ็ด สองเก้าสี่หนึ่งหกสี่เก้าสี่สองตัวเน้นสี่หางเน้นไปที่สองห้าสองเก้าหนึ่งสี่เก้าสี่ อ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชคกราบขอบบุญขอบคุณ แมวน้อยนำโชคเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของ ล็อกกิ๊กพารวยก็ไม่ผ่านมือนี้มือไม่ไปไม่เนาะ ชอบของผู้ใดจิ้มของผู้นั้นพ่อแม่พี่น้อง ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยเก้ากับเจ็ดสองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมี เก้าสองเก้าสาม โอ้ยเก้าสองเก้าสามเออแม่นอยู่พ่อแม่พี่น้องแต่ว่าอ่านก่อนตัวนี้ เจ็ดสองเจ็ดสามเก้าสองเก้าสามเบิ้ลจะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัวสามหางก็จะมี เจ็ด เก้าสองเจ็ดเก้าสามเจ็ดเจ็ดเก้าสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่เจ็ดสองเก้าสองสามตัวเน้นหางเดียวเน้นไปที่ เจ็ดเก้าสองแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ ล็อกกิ๊กพารวยวันนี้เนาะกราบขอบคุณขอบคุณล็อกกิ๊กพารวยเด้อ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณ หลายๆแล้วไปต่อเป็นของดารามาดามคือบ่ยางเจ้า เจ้าคือบ่ยางล่ะคุณมาดาม ช่วงนี้มาดามคือหลุดหลุยแท้ตาพัดเพิ่นเอิ้นว่า แก่ตาเอ็นความแก่ไม่ปานีใครนี่ละโป้ไปทางใดบาดนี่เป็นแจแจแล้วแจเลยบ่เหรอมาดามเจ้าแจแล้วแจเลยบ่อย่าว่าจังสันเด้อมื้อนี้ต้องแตกสามตัวเด้อมื้อนี้เด้อ มาดามให้วันนี้รูดลาวพัดเอ้ยรูดเอ่อสี่นอยถึงห้านอย สามกับห้าสองตัวสี่หาง สามหกสามเจ็ด ห้าหกห้าเจ็ด เบิ้ลก็จะเป็นสามสามห้าห้าสามตัว สามหาง ก็จะมีสามห้าหกสามห้าเจ็ดสามสามห้าสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่สามหก ห้าเจ็ด สามตัวเน้นหางเดียว เน้นไปที่สามห้าหกแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ มาดามวันนี้เนาะแล้วไปต่อ ไปต่อจังใดล่ะไปต่อซบเอ่อฮานอยพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนเด้อค่ะ เบาไปแล้วก็หลงส่วนเจ้าของแล้วพ่อแม่พี่น้องกราบขอบบุญขอบคุณเซียนเซียนที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องนะคะแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคันเสียงโทรศัพท์เขาสิเว้าลงหน้าลงหลังรถพ่อแม่พี่น้องเป็นพะวงเนาะอ่ะกราบขอบบุญขอบคุณเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฮานอยคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ